สวัสดีค่ะคุณสิริสุทธิวัฒน์นะคะมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพูดถึงคนที่ประสบความสำเร็จ คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาบอกว่าคนเราเนี่ยสามารถเลือกได้ทั้งสองทาง แต่คนทั่วไปมาคิดว่าคนเราเนี่ยต้องเลือกทางใดทางหนึ่ง คุณคิดไหมคะว่าคุณต้องเลือกทางใดทางหนึ่ง คุณอยากเลือกอยากประสบความสำเร็จกับหน้าที่การงานหรือเลือกที่จะมีเวลาว่างให้กับครอบครัว หรือว่าคุณจะเลือกสองอย่างดีคะ หรือว่าคุณอยากเลือก มีเงินมากมาย หรือว่าอยากทำงานที่คุณรัก หรือว่าคุณจะเลือกสองอย่าง ส่วนตัวดิฉันนะคะ ดิฉันเลือกสองอย่างค่ะ ก็คืออยากประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วก็มีเวลาให้กับคนที่เรารักด้วยค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันก็มาเที่ยวกับเพื่อนค่ะ มา ทานอาหารที่แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ตรงนี้เป็นวิวแม่น้ำนะคะ ซึ่งทำให้เห็นนะคะว่าคนเราเนี่ยสามารถเลือกได้สองอย่าง เพราะดิฉันเลือกที่จะสร้างระบบที่ทำงานแทนเราอยู่ที่บ้านนะคะ ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมักจะบอกว่าคนเราเนี่ย เราทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเราจะต้องมีรายได้เป็น passive income ใช่ไหมคะ สร้างระบบเพื่อทำงานแทนเราค่ะ แต่คุณคิดว่านักธุรกิจเครือข่ายเขาทั่วไปเนี่ยเขาทำได้จริงๆเหรอคะ upline ของดิฉันที่ดิฉันรู้จักค่ะมีรายได้เดือนละ2 ล้านต่อเดือนค่ะ แต่คุณเชื่อไหมคะเขาไม่มีเวลาอยู่บ้านเลยค่ะเขาแทบไม่อยู่บ้านเลยใน 30 วันใน 1 เดือนเขาต้องออกเดินทางไปทั่วประเทศค่ะ ดิฉันเองก็เหมือนกันค่ะ เมื่อปีที่แล้วไม่สามารถไปเที่ยวกับเพื่อนได้อย่างนี้นะคะ เพราะเวลาที่เพื่อนมาเนี่ยดิฉันก็ไม่ว่างค่ะ ต้องออกเดินทางทั่วประเทศค่ะ แทบไม่ได้อยู่บ้านเลยเหมือนกันค่ะ ฉะนั้นคุณคิดว่าจริงเหรอคะที่ระบบเนี่ยจะทำงานแทนคุณ วันนี้ดิฉันจะพูดถึงระบบที่สามารถทำงานแทนเราได้ 24 ชั่วโมง เหมือนเป็นร้านค้าแทนเราค่ะ วันนี้ฉันไปนั่งที่แมคโดนัลล์ค่ะ แมคโดนัลล์เป็นแฟรนไชส์หนึ่งที่เวลาที่คนเนี่ยเข้ามาใช้บริการเนี่ยสามารถเห็นว่าระบบของเขาสามารถทำงานแทนเจ้าของแฟรนไชส์ได้เลยถูกไหมคะ คนที่บริหารร้านค้าแมคโดนัลล์เนี่ยเป็นแค่พนักงานมัธยมถูกไหมคะ เขาก็สามารถทำแมคโดนัลล์เป็นระบบได้ทุกอย่างถูกไหมคะ ฉะนั้นเราต้องสร้างระบบที่ทำงานแทนเรานะคะ วันนี้ดิฉันก็มีบล็อกค่ะบล็อกของดิฉันค่ะทำงานแทนดิฉัน 24 ชั่วโมงค่ะ และบล็อกนี้ค่ะ สามารถสื่อสารให้กับคนที่จะเข้ามาดูบล็อกของดิฉันได้ตรงกลุ่มเป้าหมายค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้ต้องการเนื้อหาอยากประสบความสำเร็จธุรกิจเครือข่ายเขาก็จะไม่เข้ามาดูในบล็อกของดิฉันใช่ไหมคะ แล้วคนไม่ว่าจะจาก Search Engine หรือว่าจาก โซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ก็จะส่ง traffic เข้ามาถึงบล็อกของดิฉัน และไม่ว่าเวลาที่ฉันหลับหรือตื่นค่ะบล็อกนี้ก็ทำงานแทนค่ะแล้วไม่ว่าใครที่เข้ามาทำธุรกิจก็จะสามารถมีระบบเหมือนกับดิฉันได้โดยการมีเหมือนเป็นระบบแฟรนไชส์อะค่ะคุณแค่เข้ามาเรียนรู้แล้วคุณไม่ต้องมีความรู้อะไรคุณเข้ามาเรียนรู้อย่างจริงจังแล้วก็สร้างบล็อกสร้างระบบแทนทำงานแทนคุณเหมือนกับดิฉันแล้วคุณก็จะมีหน้าร้านที่ทำงานแทนคุณ 24 ชั่วโมงค่ะ ส่วนเนื้อหารายละเอียดด้านอื่นนะคะคุณสามารถ ดูอย่างละเอียดได้ในบล็อกของดิฉันค่ะดิฉันสอนเป็น step by step ค่ะแล้วขอให้คุณประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ถ้ามีความคิดเห็นอะไรอย่าลืมกรอกข้อมูลไว้ที่กรอบด้านล่างค่ะวันนี้ดีใจที่ได้พบคุณวันนี้นะคะวิววันนี้สวยนะคะเราพบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นสี รัก ตรงนี้ เป็นบรรยากาศ ที่เราได้เห็น
สั่งอาหารแล้วกินแล้ว สั่งอาหาร
เราจะมองในแง่ของการท่องเที่ยว
ถ่ายวิดีโอ ไม่รู้กูก็กินกับเขาด้วยตื่นเต้นดี อุ้ยสวยมาก
นะครับ อยากจะเรียนว่า ที่อยู่